สวัสดีค่ะ ร้านมาลีง้วนนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัยมะลิจ้ะ ใช้ดอกจำปีนะคะ เป็นมะลิเกลียวค่ะ ด้านหลังนี้เป็นใบสีปากชามคู่เล็กนะคะ งานมาลัยมะลิอันนี้ตัวชายลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นดอกอย่างอื่นได้นะคะ ไลฟ์นี้เราก็จะขอไลฟ์แป๊บเดียวเองนะคะ ลูกค้านัดส่งงานก่อนแปดโมงค่ะ เดี๋ยวก็ จะรีบปิดไลฟ์ ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ไลฟ์นาน ดอกจำปีนี้ถ้าบานนะคะก็จะหอมมากเลยค่ะ ชายนี้เป็นดอกจำปีล้วนเลยนะคะ ล้วนทั้งพวงชายเลยค่ะ งานที่ร้านส่วนใหญ่จะไม่มีทำวางขายไว้นะคะ เน้นทำเป็นออเดอร์อย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งไว้ได้ค่ะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงหน้างานนะคะ ก็สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าช่วงเทศกาลหน้างานหรือว่า งานที่ร้านเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้สั่งล่วงหน้าสักสามวัน เพื่อล็อกออเดอร์ไว้ให้ลูกค้านะคะ เราจะได้แบ่งเวลาไว้ให้ทำส่งลูกค้าแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถทักแชทสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ที่หน้าเพจเลยค่ะ หรือคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอจบไลฟ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า